ได้เวลาที่ชีวิตของเราจะลองมาผ่อนคลายดูบ้าง โยนความคาดหวังและความกดดันทิ้งไปชั่วคราว ให้พักเบรกจากปัญหาตรงหน้า มาค้นหาเวลาให้กับตัวเอง ให้ได้ผ่อนคลายจิตใจที่มันอ่อนล้า ให้มันพองโตและนุ่มฟูเหมือนขนมปังอบใหม่ เรามาค้นหาพื้นที่สบายใจที่คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ชอบที่สุด แล้วเมื่อจิตใจของคุณเบาสบายแล้ว คุณจะชอบตัวเองมากขึ้น และคุณจะเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆในทุกๆวัน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณรู้สึกใจฟู รู้สึกเบาสบาย กับหนังสือที่มีชื่อว่า ผ่อนคลายกับชีวิตบ้าง แล้วเธอจะชอบตัวเองมากขึ้น ที่เขียนโดยนักเขียนชาวญี่ปุ่น คุณโคเซโกะ โนบุยุกิ จากสำนักพิมพ์วีเลิร์น เป็นเรื่องราวในการแนะนำดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชชื่อดังของญี่ปุ่น ซึ่งคุณโคเซโกะนั้นนะคะ ก็ได้เขียนเรียบเรียงเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนคลายของชีวิต ซึ่งกิ๊บเก๋จะแบ่งออกเป็นสาม part นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวดีๆ สิบสี่ บทเรียน ในการสลัดความสับสนต่อทางเลือกของตัวเองทิ้งไป ซึ่งจะทำให้คุณชอบตัวเองและก็ตกหลุมรักตัวเองได้ค่ะ มาเริ่มกันที่บทเรียนที่หนึ่ง การมองว่าคุณค่าของตัวเองนั้นขึ้นอยู่กับการมีประโยชน์ มันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าคุณค่าไม่ได้มาจากการทำสิ่งที่มีประโยชน์ หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่คุณค่านั้นมันเป็นสิ่งที่ติดตัวทุกคนมาตั้งแต่เกิด เช่นเดียวกับที่เราเกิดมา ผู้คนก็รู้สึกยินดี โดยมันไม่ต้องมีเหตุผลอะไรที่เป็นประโยชน์เลย หลายคนที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีคุณค่า เพียงเพราะประสบการณ์ในวัยเด็กไม่ได้การยอมรับหรือไม่ได้รับคำชม แม้ว่าพวกเขาอาจจะมีความพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม การสร้างความรู้สึกในการเห็นคุณค่าของตัวเอง จึงต้องใช้เวลาและความพยายาม เป้าหมายแรกก็คือ การเริ่มยอมรับในสิ่งที่ตัวเราเป็น คุณผู้ฟังคะ การยอมรับในสิ่งที่ตัวเราเป็นนั้น เราไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกว่าเรามีคุณค่าหรือไม่ แต่ให้ตระหนักว่าคุณค่าของตัวเราเองนั้น มันเป็นความหมายในชีวิตของเรา เป็นในสิ่งที่เราเป็น ให้เรามาทบทวนความหมายของคำว่าคุณค่า และให้เรามองเห็นในสิ่งที่ตัวเราทำได้ดีในแบบตัวเราเอง คุณค่าของเราคือสิ่งที่ไม่สามารถแบ่งแยกหรือกำหนดโดยผู้อื่นได้ เราจะต้องเป็นคนกำหนดคุณค่าของตัวเราเอง และคุณค่าของเรานั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับและเห็นได้ด้วยตนเอง หากเราค้นพบว่าสิ่งที่เราเป็นนั้นมันคือคุณค่าของเราแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าค่ะ ต่อมาบทเรียนที่สอง เมื่อสมองเต็มไปด้วยความคิดลบ คำนินทาและคำบ่น การพยายามไล่สิ่งเหล่านี้ออกไป มันอาจจะดูยาก แต่ว่าจริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่คิด เพราะจิตใจของมนุษย์นั้น มันก็เปรียบเหมือนภาชนะที่มันมีความจุอยู่จำกัด หากเราไม่เคลียร์พื้นที่ให้มันมีความรู้สึกใหม่ๆเข้ามา ความรู้สึกในแง่ลบ มันก็จะสะสมจนเต็มแน่น แทนที่เราจะทนต่อความรู้สึกไม่ดี หรือคิดว่าการไม่บ่นจะทำให้เราเป็นคนที่น่านับถือ คุณผู้ฟังลองเปลี่ยนวิธีด้วยการระบายความรู้สึกออกมา เป็นการระบายความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆ เราก็อาจจะบ่นกับคนใกล้ตัว แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องที่เรายากที่จะพูดได้ การเขียนก็เป็นทางออกที่ดี ให้เราเขียนระบายมันออกมาให้หมด โดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะได้อ่านหรือไม่ เพราะจุดประสงค์เราไม่ได้ต้องการให้ใครอยากรู้ จุดประสงค์ของเราจริงๆ มันคือการปลดปล่อย ปล่อยสิ่งของที่มีอยู่ในความคิดของเราที่มันแน่นอกนั้นออกมา ระบายมันออกมาให้หมด แล้วจิตใจของเราจะมีพื้นที่ว่างพอสำหรับรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ ให้เรารู้จักความจุของจิตใจของเราเอง รู้ว่าภาชนะในการเก็บความคิดนั้นมันมีมากแค่ไหน และความคิดลบนั้นมันยังอยู่ในภาชนะนั้นหรือเปล่า ถ้าหากมันยังเต็มก็ให้ระบายมันออกมานะคะ แล้วก็ไล่ความรู้สึกแง่ลบออกไปให้หมด ก่อนที่มันจะล้นหรือมันแน่นจนเกินไป แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกใจฟู รู้สึกสดชื่น พร้อมรับความคิดดีๆใหม่ๆอยู่เสมอ ต่อมาบทเรียนที่สาม เมื่อความเครียดทำให้รู้สึกเหนื่อยจนไม่สามารถทำอะไรได้ คุณผู้ฟังคะ ความเครียดนั้นมันเป็นสัญญาณที่จะทำให้เรา เราควรจะพักบ้าง ให้เราพักจากสิ่งที่เราเครียดอยู่ ให้เราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ว่าเป็นแง่ดีหรือว่าแง่ร้าย มันก็สร้างความเครียดให้กับเราได้ ในแง่ดี เราก็อาจจะคิดว่าความสุขจะอยู่กับเราได้นานไหม ถ้าเปลี่ยนแปลงในแง่ร้าย เราจะเป็นยังไงต่อไป มันเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็รับมือมันได้ หากเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ใช่จิตใจที่แข็งกระด้าง เป็นจิตใจที่พร้อมจะยืดหยุ่น ให้เป็นเหมือนต้นหลิวที่โอนเอนไปตามสายลมโดยไม่หัก เวลาที่เราเผชิญกับความเครียดมากๆ หรืออะไรที่เข้ามากระทบจิตใจเราอย่างรุนแรง สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือ เราต้องลดภาระความเครียดนั้นลง มีสติตั้งมั่น แล้วก็หยุดพัก เช่นถ้าเมื่อเราเครียดมากๆ ให้เราลดงานบางอย่าง หรือหยุดพักผ่อน นั่งหลับตาแล้วสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ให้เวลากับตัวเองได้ปรับตัว เพื่อที่จะช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ และเมื่อจิตใจเราสงบและมีความยืดหยุ่นพอแล้ว เราก็สามารถรับมือกับความเครียดได้ง่ายขึ้น ให้เรายอมรับกับความเครียดที่เกิดขึ้น เพราะความเครียดไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นสิ่งที่บอกว่าเราอาจจะต้องมาดูแลตัวเองก่อน หยุดพักก่อน แล้วค่อยไปต่อ ต่อมาบทเรียนที่สี่ เมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าอารมณ์ขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว อารมณ์นี้กิ๊บเก๋ก็เป็นขึ้นบ่อยๆนะคะ แต่การจัดการอารมณ์อย่างเร่งด่วนเป็นสิ่งสำคัญ คนเรามีอารมณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์เศร้า ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับสมองส่วนลิมบิกที่มีการควบคุมอารมณ์โดยตรง แม้ว่าเราจะพยายามข่มกลั้นอารมณ์เพียงใด เราก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เต็มที่ แต่ถ้าเรากดอารมณ์ไว้ มันก็จะส่งผลเสียต่อจิตใจของเราในระยะยาว จะเกิดความกดดัน เกิดความเครียดภายในจิตใจ ทางที่ดีที่สุดก็คือ ให้เรารู้จักจัดการอารมณ์ด้วยวิธีที่เหมาะสม ให้พาตัวเองออกจากสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด แต่ถ้าหากไม่สามารถออกจากสถานการณ์นั้นได้ อาจจะนั่งหลับตาลง นั่งนับหนึ่งถึงสิบ นั่งกำหนดลมหายใจเข้าออกลึกๆ วิธีที่ดีคือวิธีที่ทำได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องคิดมาก เลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเราและสถานการณ์นั้นๆ เพราะเมื่อเราหงุดหงิด การคิดเยอะอาจจะไม่ทำให้เราได้ลงมือทำในทันที สิ่งที่สำคัญก็คือ หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง เพราะแม้ว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีในช่วงแรก แต่มันเป็นแค่ชั่ววูบเท่านั้น ความรุนแรงมีแต่จะทำให้พังกับเสียหาย และมันจะเป็นการสร้างนิสัยที่แย่ลงไป ดังนั้นควรจะหาวิธีที่จะทำให้เราจิตใจสงบลง ควบคุมอารมณ์และจัดการอารมณ์ได้อย่างมีสติค่ะ ต่อมาบทเรียนที่ห้า หลายคนมักโทษตัวเองเมื่อทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ แม้ว่าการหาสาเหตุของความผิดพลาดเพื่อพัฒนาตัวเอง มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การที่เราโทษตัวเองมากจนเกินไป มันจะเป็นการสร้างความทุกข์โดยที่ไม่จำเป็น การคิดว่าเราจะต้องทำทุกอย่างที่ถูกต้องเสมอ ทำให้เรามองโลกแคบลง และเกิดความกดดันกับตัวเองมากขึ้น ความคิดที่ว่าเราควรทำ มันครอบงำจนทำให้เรามองเห็นว่ามันมีคำตอบอยู่เพียงหนึ่งเดียว ทั้งที่ในโลกของความเป็นจริงนั้น แทบไม่มีเรื่องใดในโลกที่มีคำตอบเพียงหนึ่งเดียว การทุ่มเทให้กับงานมันก็ไม่ผิดอะไร แต่สิ่งที่ทำนั้นก็คือ เราจะต้องรู้จักผ่อนคลายบ้าง การประเมินตัวเองโดยที่ไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อไม่ให้เราตกอยู่ในกับดักของความไม่พอใจในตัวเอง และโทษตัวเองอยู่ร่ำไป ต่อมาบทเรียนที่หก หลายคนมีสิ่งที่อยากทำมากมาย แต่เมื่อมีเวลาว่างกลับเลือกที่จะนอนพักแทน เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนเคยเจอ วิธีแก้ก็คือการเตรียมแผนลงมือทำไว้ล่วงหน้า ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเราจัดตารางเวลาให้ชัดเจนว่าสิ่งที่จะต้องทำที่เราต้องการเป็นช่วงเวลาไหน แต่ถ้าเราไม่มีกำลังใจที่เราอยากจะทำตามตารางนั้น ก็ให้ลองเช็คดูว่าเราพักผ่อนเพียงพอหรือยัง เพราะถ้าร่างกายหรือว่าจิตใจเรามีความอ่อนล้า เราก็จะไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรหรอกค่ะ สิ่งที่ควรจะทำก็คือการเติมพลัง แต่การเติมพลังมันก็ไม่ใช่แค่การนอนพักเฉยๆ แต่มันเป็นรวมถึงการพักใจ คุณผู้ฟังต้องลองหาวิธีพักผ่อนที่เหมาะสมกับตัวเอง หรือที่เรียกง่ายๆคือการชาร์จพลังงานชาร์จแบตให้กับตัวเอง แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ด้วยพลังที่เต็มที่ของเราค่ะ ต่อมาบทเรียนที่เจ็ด เมื่อเราสลัดความผิดพลาดออกจากหัวไม่ได้ สิ่งนี้มันมักเกิดจากการที่เราจดจ่อกับข้อเสียของตัวเอง ปมด้อยของตัวเองที่ทำผิดพลาด จนกลายเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบมากเกินไป ความคิดที่ว่าควรทำหรือต้องทำ ยิ่งทำให้เราท้อแท้เมื่อเราทำได้ไม่ดีพอ สิ่งสำคัญคือการหันไปมองในสิ่งที่เราทำได้ดี แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย มันก็ยังช่วยให้เราจิตใจปลอดโปร่งขึ้น เมื่อรู้สึกติดอยู่กับความผิดพลาด ให้พยายามมองหาความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ที่มันจะช่วยให้เราดึงความสนใจออกจากความผิดพลาดนั้นได้ค่ะ แต่หากคุณผู้ฟังข่มกั้นความรู้สึกเศร้าหรือผิดหวัง มันจะเป็นการยืดเวลาแห่งความช็อกและความทุกข์ออกไป การยอมรับความโศกเศร้ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเรียนรู้และปรับตัวได้ดีในที่สุด แต่เราจะต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของจิตใจที่เราเผชิญนั้น มันจะต้องเจอทั้งความทุกข์และความสุข อย่าไปจมอยู่กับมันนาน ยอมรับความเศร้าได้ แต่ก็ต้องสลัดมันออกไปได้ และต้องไม่หวั่นไหวกับความผิดพลาดนานจนเกินไป เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ค่ะ ต่อมาบทเรียนที่แปด เมื่อคลื่นลมแห่งอารมณ์ถาโถมเข้ามา การควบคุมอารมณ์อาจเป็นเรื่องยาก เพราะเราไม่สามารถบังคับความรู้สึกได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่เราควรทำคือทำความเข้าใจกับตัวเองในทุกสถานการณ์ ทั้งตอนที่เราอารมณ์ดี และตอนที่เราอารมณ์ไม่ดี หนึ่งในวิธีที่จะช่วยได้ นั่นก็คือการจดบันทึกความรู้สึก และใช้สิ่งที่ทำให้เราสบายใจ หากเราเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟ เราก็นั่งจิบกาแฟ ปล่อยอารมณ์ และจดบันทึกความรู้สึกของเราออกมา ระบายมันออกมา หรือหากเราอยู่กับสัตว์เลี้ยงแสนรัก เราก็เข้าไปกอดสัตว์เลี้ยง ถ่ายทอดพลังความรัก และโอบกอดความรักของสัตว์เลี้ยงนั้นที่มีต่อเรา หรือว่าเราเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือไปเดินริมหาด หรือไปในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกสงบลง และจัดการอารมณ์ของเราได้ดี สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเครื่องมือในการจัดการอารมณ์ของเรา ทำให้เราสามารถแบ่งอารมณ์ที่ดีและอารมณ์ไม่ดีออกมาได้ และสามารถสลัดอารมณ์ไม่ดีให้ออกไปจากตัวเราได้ มันเป็นวิธีที่จะทำให้เรากลับมาเป็นตัวของเราเองได้เร็วขึ้น เมื่อความรู้สึกของเรามันปั่นป่วนภายในจิตใจ ต่อมาบทเรียนที่เก้า การดื่มแอลกอฮอล์ช่วยให้ลืมความทุกข์ได้ชั่วคราว แต่หากเราไม่รู้จักหยุด ร่างกายเราจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา จนต้องดื่มมันมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าเหล้านั้นหรือแอลกอฮอล์จะถูกมองว่าเป็นยาสารพัดโรค แต่หากว่าเราดื่มมากเกินไป ก็จะกลายเป็นปัญหาสุขภาพในระยะยาว อาจจะทำให้เดือดร้อนไปจนถึงคนข้างหลังของเรา การดื่มเพื่อระงับความเหงา ระงับความเหนื่อย หรือระงับความโกรธ มันเป็นการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเราส่างเมา ความทุกข์นั้นมันก็กลับมาอีก และมันอาจจะเป็นวงจรซ้ำๆเดิมๆ ซึ่งบทเรียนที่เก้าในการผ่อนคลายชีวิตนั้น ไม่แนะนำให้ดื่มแอลกอฮอล์ หากจะดื่มก็ให้รู้ขีดจำกัดของตัวเอง และให้หยุดคิดก่อนดื่ม ซึ่งมันอาจจะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้ ลองใช้เครื่องมือจากบทที่แปด ช่วยแก้ปัญหาในการจัดการอารมณ์ของเราค่ะ ต่อมาบทเรียนที่สิบ ความไม่สบายใจเป็นสิ่งที่จัดการยาก เพราะหากไม่รู้สาเหตุก็ไม่รู้วิธีแก้ และมักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แต่การเมินความรู้สึกมันก็ไม่ช่วยให้สิ่งนั้นหายไป ความไม่สบายใจมันมีแต่จะสะสมเพิ่มขึ้น วิธีการจัดการนั่นก็คือ ให้เราลองมาวิเคราะห์ส่วนประกอบของความรู้สึกของเรา แล้วก็เขียนมันออกมา เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น วิเคราะห์ตัวเราเอง จากนั้นให้ลองสื่อสารความรู้สึกกับตัวเองดู และหากความรู้สึกไม่สบายใจนั้น มันมีผลกระทบต่ออีกฝ่าย ให้ลองสื่อสารความรู้สึกของเรากับอีกฝ่าย เมื่อเราพร้อม และเราพร้อมที่จะจัดการอารมณ์ของเรา ยอมรับในสิ่งที่เราได้ไประบายกับคนที่อีกฝ่ายพูดได้ ซึ่งการสื่อสารนั้นเป็นการสื่อสารด้วยเหตุและผล และเป็นการช่วยแก้ปัญหา ช่วยให้เราสบายใจขึ้นมา จะช่วยคุณผู้ฟังรู้สึกมั่นใจ และคลายความไม่สบายใจลงไปได้ค่ะ ต่อมาบทเรียนที่สิบเอ็ด เมื่อความทรงจำแย่ๆจากอดีต มันมาฉุดรั้งเราไว้ เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนคิดบวก สิ่งสำคัญก็คือให้เราสนใจอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้ ทำในตอนนี้ การหันมามองปัจจุบันจะทำให้เราหลุดพ้นจากอดีต และสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ เราไม่จำเป็นจะต้องตั้งเป้าหมายไว้ที่สมบูรณ์แบบอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะตั้งเป้าหมายได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และสามารถก้าวต่อไปได้ ให้ค่อยๆสะสมเป้าหมายความสำเร็จไปเรื่อยๆ ค่อยๆสร้างความสำเร็จกับตัวเองทีละเล็กทีละน้อย เพื่อสร้างความมั่นใจ และก็พร้อมเผชิญกับสิ่งใหม่ๆค่ะ ต่อมาบทเรียนที่สิบสอง การรู้จักตัวเองในเวลาที่เราทุกข์ใจ คือก้าวแรกของการก้าวข้ามความท้อแท้ ความท้อแท้มันไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันเป็นการค่อยๆสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ จากความผิดพลาด ความล้มเหลวของเรา และเราไม่สามารถสลัดมันทิ้งได้ มันเป็นความคิดหลังจากที่เราคิดมากกับสิ่งที่เราทำผิดพลาดลงไป แต่ถ้าหากเรารู้จักสังเกตและทำความเข้าใจอารมณ์ของเรา ปฏิกิริยาของเราเมื่อเผชิญกับความรู้สึกแย่ๆ เราค่อยๆสลัดมันทิ้งไป หากเราทำแบบนี้ได้ เราก็จะสามารถจัดการกับความท้อแท้ได้ ความรู้สึกเรามันก็จะรู้สึกดีขึ้น สิ่งที่จะกำจัดได้ก็คือการเขียนบันทึกถึงอารมณ์และสภาพร่างกายของเรา สภาพจิตใจของเรา ในตอนที่เราทุกข์ใจ เขียนระบายมันออกมา อย่าเก็บมันเอาไว้ จะช่วยให้เราได้คาดการณ์ถึงปฏิกิริยาของเราในอนาคตได้ ว่าถ้าหากเรารู้สึกท้อแท้ในเวลานี้ รู้สึกทุกข์ใจในเรื่องนี้ อนาคตเราจะเป็นอย่างไร ถ้าเราสลัดมันไม่ได้ แต่ถ้าเราสลัดมันได้ อนาคตของเราจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะก้าวได้อย่างมั่นใจ ก้าวได้อย่างมีสติ ถึงแม้ว่าความทุกข์นั้นมันอาจจะไม่ได้หายไปในทันที แต่มันจะเป็นการบรรเทาเบาบาง และมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวข้ามความท้อแท้ออกไปได้ อย่างน้อยเราก็สามารถควบคุมในการที่จะเดินข้ามความรู้สึกนี้ออกไปได้ด้วยการกระทำของเราเอง ต่อมาบทเรียนที่ สิบสาม การจัดลำดับความสำคัญ คือกุญแจสำคัญสู่จิตใจที่สงบและการทำงานที่ราบรื่น ในบางครั้งที่เรารู้สึกกังวล แม้ว่างานนั้นมันจะไม่ได้เยอะจนท่วมหัว แต่นั่นเราอาจจะไม่ได้เป็นการจัดลำดับความสำคัญของงานนั้น สิ่งที่จะทำให้ดีที่สุดก็คือการวางแผนล่วงหน้า ว่างานไหนมีความสำคัญมากให้ทำก่อน งานไหนมีความเร่งด่วนมากให้ทำก่อน ให้จัดลำดับความสำคัญ และเมื่อจัดลำดับความสำคัญแล้ว จิตใจของเราก็จะไม่ฟุ้งซ่าน จิตใจของเราก็จะสงบขึ้นได้ ดังนั้นให้เริ่มเขียนจากสิ่งที่ต้องทำ เขียนบันทึกลงในสมุดโน้ต แล้วทบทวนลำดับความสำคัญในทุกเช้า ก่อนที่เราจะทำงาน มันจะทำให้เรามองเห็นภาพรวมของงานที่เราจะต้องจัดการ ที่เราจะต้องสะสาง หรืออะไรที่มันยังค้างคาอยู่ นั่นก็จะช่วยทำให้เราสามารถลงมือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เราจะต้องรู้ตัวเองด้วยว่าเราอาจจะมีความกระวนกระวาย หรือว่าร้อนรนในสถานการณ์แบบไหน หากมีงานเร่งด่วนหรือสถานการณ์ที่เร่งด่วน เราจะต้องเตรียมรับมือยังไง ตรงนี้เราก็ต้องเตรียมวางแผนไว้ล่วงหน้า เพื่อช่วยให้จัดการกับความรู้สึกและอารมณ์ของเราได้ เวลาที่งานด่วนนั้นมาถึงค่ะ ต่อมาบทเรียนที่ สิบสี่ กังวลได้ แต่อย่าให้ความกังวลฉุดรั้งเรา ให้ใช้ชีวิตในวันนี้ให้เต็มที่ ความกังวลเป็นกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติของเรา ที่จะช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัย และเป็นการเตือนให้เราตั้งใจใช้ชีวิตของเราให้ดีในปัจจุบัน การหันมาทบทวนกิจวัตรประจำวัน และยอมรับว่าเรายังมีความกังวลอะไร แต่ให้รู้ว่าความกังวลนั้นจะต้องเป็นความกังวลในเชิงบวก จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายที่เราจะต้องไปเผชิญ แม้ว่าในภาพจินตนาการในแง่ลบ อาจจะช่วยให้เรามีจิตใจที่ไม่สบายใจ เมื่อเกิดความผิดพลาด เราก็สามารถจัดการอารมณ์ของเราได้ แต่สิ่งสำคัญนั้น การจินตนาการมากเกินไป หรือการคิดล่วงหน้ามากเกินไป อาจจะทำให้เราทุกข์ใจได้ ดังนั้นให้เราวางแผนการรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้าย ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่าเราจะต้องเกิดเรื่องที่เลวร้ายที่สุด แต่ให้เราวางแผนรับมือไว้ล่วงหน้า แม้ว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริง แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว เราจะไม่ได้อยู่ในภาวะที่ตื่นตระหนก หรือตกใจจนขาดสติจนเกินไป มันจะช่วยให้เราสามารถจัดการอารมณ์ของเราได้ และนี่ก็เป็น สิบสี่ บทเรียนในการสลัดความคิดของเราให้ออกจากทางเลือกของเรา หากเราเผชิญกับความทุกข์ ความท้อแท้ ความวิตกกังวล ความคิดในแง่ลบว่าเราไม่มีคุณค่า หรือความตื่นตระหนกความไม่สบายใจใดๆ สิ่งสำคัญของหนังสือเล่มนี้ ให้เราบริหารจัดการอารมณ์ของเรา ให้มีสติอยู่กับตัวเอง ให้รู้ว่าเรามีความคิดที่ไม่สบายใจตรงไหน และหาวิธีจัดการอารมณ์ของเราที่เหมาะสมกับตัวเอง ไม่ให้ตึงจนเกินไป ไม่ให้เครียดจนเกินไป แล้วสิ่งดีๆกับชีวิตของเราก็จะเกิดขึ้นเองค่ะ และนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋ที่นำเรื่องราวดีๆจากหนังสือผ่อนคลายกับชีวิตบ้าง แล้วเธอจะชอบตัวเองมากขึ้น กับเรื่องราวในการสลัดความสับสนต่อทางเลือกตัวเองทิ้งไปนะคะ คุณผู้ฟังคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้ หากเราเปลี่ยนความคิดและลงมือทำ และเมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว เราจะรู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกดีขึ้นค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาเซฮายกันนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ